เราเชิญชวนคุณผู้ชมมาหลายวันนะครับงานนี้เมื่อวานนี้วันแรกก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
MOC แฟรนไชส์สร้างอาชีพ 2021 นะครับเมื่อวานนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้ววันแรกในงานนี้มีการนำแบรนด์แฟรนไชส์มาออกบูธกันกว่า 400 แบรนด์ด้วยกันครับ นายสินิตเลิศไกลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเป็นประธานเปิดงาน MOC แฟรนไชส์สร้างอาชีพ 2021 ครับซึ่งงานนี้เป็นงานที่นำเอา 400 แบรนด์แฟรนไชส์มารวบรวมเอาไว้ในงานเดียว โดยนายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ธุรกิจในหลายภาคส่วนได้รับผลกระทบมานานกว่า 2 ปีทางกระทรวงพาณิชย์จึงกำหนดแนวทางในการช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชนโดยใช้ระบบแฟรนไชส์ ซึ่งปัจจุบันครับมีธุรกิจแฟรนไชส์ของคนไทยกว่า 600 แบรนด์มีสาขารวมกันเกินกว่า 100,000 สาขากระจายไปทั่วประเทศครับและมีมูลค่าการตลาดต่อปีปีละกว่า 300,000 ล้านบาท ถ้าหากว่าสามารถขยายจำนวนผู้ประกอบการแฟรนไชส์ได้มากขึ้นก็จะช่วยให้มีประชาชนมีอาชีพมีรายได้และเป็นการส่งเสริมให้ธุรกิจ SME และ Micro SME นั้นมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงเป็นส่วนสำคัญในการเดินหน้าผลักดันเศรษฐกิจภายในประเทศ งานนี้ก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้วันแรกครับ 15 ธันวาคม คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็สามารถที่จะไปเดินชมงานไปพูดคุยกับผู้ประกอบการเจ้าของแฟรนไชส์นะครับก็ไปติดต่อหารือกันได้พูดคุยธุรกิจกันได้ภายในงานนี้ครับ MOC แฟรนไชส์สร้างอาชีพ 2021 นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 19 ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานีฮอ 9 ถึงฮ 10 นะครับ